ครับวันนี้จะมาอัปเดต ทุเรียน ซื้อ กิ่งเสียบยอดมาตอนนี้ก็น่าจะ หนึ่งประมาณหนึ่งเดือนแล้ว อันนี้ของผม มีตายต้นเดียวครับจากห้าสิบต้น นี่ครับใบออกสวยทรงพุ่ม นี่ก็ผ่านไป ประมาณหนึ่งเดือน ก็แตก ที่เป็นยอดที่เสียบมาที่ยังไม่แตกใบก็ใบเป็นใบแล้วครับ ก็สวยงามครับ นี่ครับฝนก็ ฝนตกมาด้วยนะ ก็ สวยงามครับก็ลดต้นทุน สั่งกิ่งเสียบมาก็แค่ยี่สิบบาท ก็ลองไปทำดูนะครับ เพื่อลดต้นทุน ประมาณหนึ่งเดือนก็ไซส์มาก็ เริ่มโตแล้วครับ